นาตยาจ๋าขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ป่าหญ้าครับแม่แม่ อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็น หญ้าสวยๆนะครับ ตรงนี้ซื้อใหม่นะครับผม หนึ่งพันคะแนนนะฮะ มีอยู่ห้าแถวนะครับ มีอยู่ห้าแถวนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะฮะ ตรงนี้ตรงที่เหลือที่เก่านะครับผม สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจแม่ควรด้วยนะฮะ วันนี้แม่ควรสู้มากนะครับผม เพื่อลูกสาวนะฮะ นี่ครับหญ้าก็เต็มรถ แม่ควรบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว พี่วาสนาน้องนาตยา มาแต่ละครั้งใช้เวลา ครึ่งค่อนวันเลยนะครับแม่แม่ ใช้เวลานานมากครับกว่าจะเดินทางมาถึง กว่าจะตัดนะครับกว่าจะแบกขึ้นรถนะฮะ โอ้หลายขั้นตอนหลายวิธีการนะฮะ ไม่ยอมใช้ผ้าปิดหน้าเลยครับ เดี๋ยวก็คันหน้านะฮะ แดดก็เหมือนฤดูหนาวครับแม่แม่เริ่มจะปลายฝนต้นหนาวกันแล้วนะฮะ แม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ที่ตัดก่อนนะครับก็เริ่มจะ ขึ้นมานะครับ หญ้าตัวนี้นะครับถ้าปลูกได้ปลูกติดนะครับคือสบายเลยครับแม่แม่นะฮะ สบายเลยนะครับถ้าปลูกติดแล้วเกิดนะครับ อย่างบ้านสองสาวก็เริ่มเกิดแล้วครับแต่ว่า เกิดแบบห่างๆนะครับผม <coughs> ตรงนี้ก็เป็นแปลงใหม่นะฮะ ต้องขอบพระคุณแม่ๆครับที่ ร่วมอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ เพื่อนำคะแนนได้ซื้อแปลงหญ้านะครับผม ตรงนี้หมดก็คือหมดเลยนะฮะตรงเกิดใหม่คือไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับคือ ตัดแล้วคือตัดเลยนะครับผม สู้ไหมครับ สู้บอ สู้เด้อไอ้ขอเป็นกำลังใจให้ ไม่ใช่จะเอาแค่หญ้านะแม่แม่ ขากลับจะแวะตัดกิ่งไม้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสมนาคุณให้น้องนาตยาพิวัฒนา <laughs> เพื่อเป็นการสมนาคุณนะครับ ก็จะได้กินอาหารหลายๆอย่างนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็ เกี่ยวกับสุขภาพช้างครับต้องดูแลอย่างดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวช้าง พี่น้องควานช้างนะฮะ นะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับ ตัวไวรัสนะครับ ที่เรามองไม่เห็นครับ ที่มากับอากาศมากับลม หรือมากับคนนะครับ ผม มากับมนุษย์นะฮะ ก็มีส่วนนะครับ เราก็ต้องพยายามนะครับ ดูแลรักษาแล้วก็ เรื่องอาหารการกินนะฮะไม่ว่าจะไปตัดไปเกี่ยวที่ไหนเราก็ พยายามถามอยู่ตลอดนะครับสำหรับพ่อควานแม่ควานครับ ถามเจ้าของที่เจ้าของหญ้าครับว่าท่านจะฉีดยาไหม นะฮะท่านใช้สารเคมีเยอะไหมนะฮะ เราจะถามกันตลอดนะครับ เพราะว่า เรื่องสุขภาพน้องช้างต้องมาก่อนนะครับแม่ๆ นะฮะ ก็ นะครับต้องขอบคุณแม่ๆครับที่ ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาแนะนำนะครับ เรื่องอาหารการกินให้กับน้องช้างนะครับ ให้กับพ่อควานแม่ควานครับ บางทีบางครั้งนะครับ พ่อควานแม่ควานก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนกันนะครับแม่ๆนะฮะ รู้เท่าไม่ถึงการเหมือนกันครับ ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่ทั้งใจดีแล้วก็น่ารักนะครับ <coughs> ก็ประจำนะครับ ถ้ามาตัดหญ้าอย่างนี้ก็จะเป็นหน้าที่ประจำของน้องรันนะครับ ที่เขาจะมีหน้าที่ตัดนะฮะ ส่วนควานไก่ก็ หน้าที่ควานไก่ก็ประมาณนี้นะฮะ คอยยืนเป็นกำลังใจให้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของที่เขาไม่ให้ตัดนะครับ เพราะว่าผมไม่เอานะฮะเขาก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ ออกมาได้ไหมครับ ระวังนะครับ เริ่มขาจะอ่อนแล้วฮะ เริ่มจะล้าแล้วฮะ แต่ว่าดูหญ้าสิครับ จะแบกขึ้นรถได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับคนตัดนี่ไม่ไม่ไม่ได้ห่วงนะครับ ว่าคนแบกเขาจะแบกได้ไหมหรือว่าหญ้าจะขึ้นแบบไหนได้นะฮะเขาเขาไม่ได้ห่วงนะครับผม คือเขาบอกว่าเขามีหน้าที่ตัดอย่างเดียวครับ ถ้าไม่บอกให้พอก็ไม่พอนะครับ ตัดได้ทั้งวันนะครับ ตัดได้ทั้งวันนะครับ นะครับพนักงานของเรานี่ตัดหญ้าได้ทั้งวันนะฮะ มีความสุขมากครับแม่ๆที่ได้หญ้าเต็มรถนะฮะอย่างน้อยๆนะครับน้อง นาตยาพี่วาสนาก็จะกินได้ประมาณสามวันอย่างเต็มที่นะครับ สามวันแล้วก็นะฮะประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะนะครับผม ประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะนะครับสามวันนะฮะ ไม่เหมือน นะครับแต่ก่อนครับเราไปกันทุกวัน นะครับผม ถ้าไปไกลๆหน่อยอย่างมาอย่างมานะครับที่อำเภอแคนดงอย่างนี้ก็ต้องโอ้โหเอาให้คุ้มอย่างนี้แหละครับแม่ๆเอาให้คุ้มให้เต็มรถนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้น้ำมันแพงนะครับน้ำมันแพงนะครับ ไปกลับนะครับก็โอ้ยไม่อยากพูดเลยครับแม่ๆครับ ต้องขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับเข้ามาป้อนอาหารให้น้องช้างนะครับ กราบขอบพระคุณ ทุกๆครั้งนะครับที่แม่ๆได้ร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับป้อนอาหารน้องช้างนะครับผม ได้ทำบุญให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับคือป้อนอาหารช้างนะครับได้ทำบุญกับช้างนะครับทุกคะแนนแม่ๆครับไม่ต้องห่วงว่าจะสูญหายนะฮะ นะครับพ่อควรแม่ควรครับนำมาใช้เกิดประโยชน์กับน้องช้างมากที่สุดน้องลั่น พอแล้ว ออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาเก็บขวดน้ำมา พอแล้วครับจะได้กลับแล้ว นะครับจะเที่ยงแล้วครับ
ฮะ
จะเที่ยงแล้ว
มาตั้งแต่ตีห้าจะเที่ยงแล้ว
ไงครับใช่ครับ
ครับ แล้วอันนี้ล่ะไม่เอาให้หมดเหรอ
ไหน มาวันหลังครับดูก่อนครับจะขึ้นไม่ได้แล้วฮะ ระวังเป็นลมนะฮะลมแดดนะครับต้องเอาน้ำล้างหน้านะฮะดีนะครับที่ เติมน้ำมันแล้วเขาแถมน้ำ <laughs> โชคดีครับเพราะว่าเมื่อเช้ามาแบบ ไม่ได้เตรียมเลยนะครับมามาแบบ อ่าทีแรกก็นะฮะไปรับแป้งขนมจีนนะครับ ดึกมากครับตีสองกว่านะฮะแล้วกลับมานอนลืม นอนลืมครับแม่แม่ นะฮะ ตื่นตีห้านะฮะ
<laughs> ก็หมดหน้าที่ของรันนี่แล้วนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของชิคเก้นนะคะ <laughs> ก็แบ่งกันทำนะคะแม่แม่ค่ะแบ่งกันทำนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีค่านะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่คะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับครอบครัวนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันนะคะ มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ชิครับ สู้ไม่สู้
บ๊ายบายครับสนุกครับชูครับ